คำทำนายคำพยากรณ์ ดวงชะตาราศีพฤษภ เกณฑ์ดวงชะตาของท่าน นับแต่นี้จนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ ดวงชะตาของท่าน ถือว่าเป็นเดือนที่ดีสำหรับท่านอีกเดือนหนึ่งเลยก็ว่าได้ สวัสดีครับคุณผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านครับ วันนี้ช่องคิดดีมีพลังบวก Channel มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอเช่นเคย ก่อนอื่นเมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ สำหรับคำทำนายดวงชะตาเดือนกุมภาพันธ์ของชาวราศีพฤษภนั้น ชาวราศีพฤษภในเดือนกุมภาพันธ์ ดวงชะตาของท่านโดยรวมแล้วดูเหมือนจะไม่มีอุปสรรคเกิดขึ้นมากนัก เป็นเดือนที่ปราศจากสิ่งรบกวน ปราศจากสิ่งรังควานต่างๆ ซึ่งถือว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นเดือนที่ทำให้ชาวราศีพฤษภนั้น สามารถตั้งหลักปักฐานเลยก็ว่าได้ ชาวราศีพฤษภ จะมีเวลาทบทวนสิ่งต่างๆในช่วงระยะเวลานี้อะไรที่เคยคิดไว้ในอดีตต่อแต่นี้ไปก็ดูเหมือนว่าชาวราศีพฤษภตัวท่าน มีโอกาสที่ได้ลงมือทำเลยทีเดียว ชาวราศีพฤษภ จะพบเจอคนที่ห่างหายไปนาน มีโอกาสหวนกลับคืนมา หรือจะเข้ามามีบทบาทกับชาวราศีพฤษภ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลต่างๆนานา หรืออาจจะเป็นเพื่อนเก่า ญาติสนิทมิตรสหาย ที่เคยรู้จักกันมาก่อน มีโอกาสที่จะเวียนมาบรรจบ พบเจอกัน มีบทบาทด้วยกันอีกครั้งหนึ่งในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ชาวราศีพฤษภจะมีการเดินทางสัญจรไปยังสถานที่ต่างๆอยู่บ่อยครั้ง ก็อาจจะทำให้รู้จักคนมากหน้าหลายตา ขอให้ท่าน พึงระมัดระวังคนบางกลุ่มบางคน หรือคนบางคน จะสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวราศีพฤษภได้ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ ชาวราศีพฤษภ จะได้รับข่าวดี บางสิ่งบางอย่างที่ท่านรอคอยมานานแสนนาน อาจจะทำให้หัวใจของท่านนั้นพองโต และรู้สึกกระชุ่มกระชวย และในช่วงระยะเวลาเดียวกัน ชาวราศีพฤษภ ท่านก็จะมองเห็นโอกาส ในการทำเงินทำทองเพิ่มมากขึ้น หรือแม้แต่เป็นความคิดในการต่อยอดธุรกิจของท่าน การต่อยอดธุรกิจบางสิ่งบางอย่างของชาวราศีพฤษภ มีโอกาสที่ต่อยอดไปได้ไกล หรือประสบความสำเร็จ ซึ่งชาวราศีพฤษภ อาจจะมีการย้ายถิ่นทำมาหากิน หรือไปอยู่ในจุดที่ดีกว่า ก็มีโอกาสเกิดขึ้น แต่ในส่วนของอุปสรรค ที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภ อาจจะเป็นการปรับตัวหรือการปรับสภาพแวดล้อม อาจจะไปอยู่ในจุดที่มีแต่คนจ้องจะเอารัดเอาเปรียบ แต่ก็จะเป็นแค่ในระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น แต่สิ่งที่เชิดหน้าชูตาให้กับชาวราศีพฤษภในเดือนกุมภาพันธ์นี้ นั่นก็คือ การเงิน ซึ่งถือว่าการเงินของชาวราศีพฤษภในเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่อนข้างที่จะแข็งมาก ในส่วนเข้าก็จะมีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แต่ในส่วนของเงินออกนั้น ดูเหมือนว่าจะลดน้อยลง จะมีค่าใช้จ่ายประจำเดือนเท่านั้น ที่ถือว่าเป็นเรื่องจำเป็นที่ชาวราศีพฤษภ ต้องควักต้องจ่าย ในส่วนของข้าวของเครื่องใช้ภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ และดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยมีปัญหามากนัก ค่าใช้จ่ายในส่วนของสมาชิกในครอบครัว ก็อาจจะมีเกิดขึ้นบ้าง แต่ก็ถือว่าไม่เหนือบากกว่าแรง สำหรับชาวราศีพฤษภ สำหรับการงานในเดือนกุมภาพันธ์ของชาวราศีพฤษภ งานของท่านในเดือนนี้ ถือว่าเป็นเดือนที่ราบรื่น ดูเหมือนว่าจะไร้ซึ่งปัญหาต่างๆ หรือแม้แต่อุปสรรคต่างๆจะลดหาย หรือจะเบาจากเดิมไปอย่างมาก แต่ก็จะมีบางสิ่งบางอย่างแตกต่างไปจากที่เคยเป็น ชาวราศีพฤษภจะมีการเดินทางสัญจรในสถานที่ต่างๆ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ ต้องวงเล็บเลยนะครับว่า ไม่ว่าจะเป็นการงานหรือการท่องเที่ยว รวมไปถึง อาจจะเป็นการติดต่อประสานงาน คุยกับลูกค้าสำหรับผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆ ก็ดูเหมือนว่ามีโอกาสที่ท่านจะเดินทางไกลกว่าที่เคยวิ่งอยู่ อาจจะไปดูทำเล การตั้งร้าน ขยับขยายร้าน หรืออาจจะเป็นการที่ตัวท่านนั้น ต้องวิ่งหาวัตถุดิบที่ไกลยากขึ้น ก็มีโอกาสเกิดขึ้นในเดือนนี้เช่นกัน ชาวราศีพฤษภ อาจจะเจอเพื่อนเก่า มีโอกาสจะเข้ามามีบทบาทกับชาวราศีพฤษภอีกครั้ง ไม่ว่าจะด้วยเรื่องการงาน หรืออาจจะเป็นการชักชวนชาวราศีพฤษภ ทำงานร่วมหุ้นในด้านต่างๆ ในส่วนที่ท่านนั้นกำลังมองหางาน กำลังมองหาอาชีพเสริม อาชีพใหม่ๆ ก็ถือว่ามีโอกาสที่ท่านจะพบเจอคนไกลชักชวน ให้เข้าไปทำงาน มีงานให้ท่านทำบ้าง ท่านที่เคยลงทุน ก็อาจจะลงทุนทำธุรกิจ หรือทำธุรกิจบางสิ่งบางอย่างในเดือนนี้ ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี เพราะดวงการงานของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ดวงชะตาของท่านนั้น ได้ฤกษ์งามยามดีในการเริ่มหรือร่วมลงทุน ถือว่ามีโอกาสจะประสบความสำเร็จเช่นกัน ทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างที่จะเหนื่อย และมีการปรับตัวในช่วงแรก ที่จะทำให้ท่านนั้นต้องรู้สึกเหนื่อย รู้สึกสับสน แต่ก็ขอให้ท่านตั้งหลักให้ดี เชื่อมั่นในตนเอง เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างหากสตาร์ทได้ก็ไปไกลได้อย่างแน่นอน และสำหรับการเงินของชาวราศีพฤษภในเดือนกุมภาพันธ์ เงินของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ ถือว่าท่านยังคงมีดวงการเงินที่แข็ง ท่านมีโอกาสแนวโน้มที่จะได้ปล่อยของติดไม้ติดมือ ไม่ว่าจะเป็นการค้าขายบางสิ่งบางอย่าง ด้วยความเต็มใจ และเป็นสิ่งของที่ท่านนั้นตั้งใจจะขายมานาน และจะสามารถปิดการขายได้สำเร็จในช่วงเดือนนี้ ก็จะทำให้ท่านนั้นมีเงินหมุนเวียนไปปิดหนี้ปิดสิน ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี และชาวราศีพฤษภตัวท่านจะได้เงินที่เคยลงทุนไว้ในครั้งอดีต กลับคืนมาในรูปแบบต่างๆ อาจจะได้กลับคืนมาในรูปแบบของเงินกำไร เงินปันผล และยิ่งในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ชาวราศีพฤษภจะได้เป็นเดือนแห่งการวางรากฐาน ไปสู่การเงินที่มั่นคงในอนาคต ไม่ว่าชาวราศีพฤษภจะทำอะไร ก็ดูเหมือนในเดือนกุมภาพันธ์นี้ รายได้รายรับจะมากกว่ารายจ่าย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่เกิดขึ้นกับตัวท่าน และชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ หากท่านทำธุรกรรมเกี่ยวกับการเงินก็ถือว่าจะไปได้ดี จะไปได้สวย การเจรจาต่อรองนั้นไม่เสียเปรียบ ไม่ทำให้ท่านนั้นต้องดูแย่ ต้องรู้สึกไม่ดี การทำสัญญาเกี่ยวกับการเงินการทอง มีโอกาสที่ตัวท่านนั้นจะเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบ ไม่เสียเปรียบ คำพูดคำจาก็ดูเหมือนว่าจะนำพาให้ท่านนั้นมองเห็นกำไร ถือไพ่เหนือกว่าคนอื่นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะพบเจอในเดือนกุมภาพันธ์นี้สำหรับความรักในเดือนกุมภาพันธ์ ชาวราศีพฤษภสำหรับคู่รักในเดือนกุมภาพันธ์นี้ อาจจะมีเหตุผลจำเป็น หรือบางสิ่งบางอย่างทำให้คู่รักนั้นต้องแยกกันในช่วงระยะเวลาสั้นๆ อาจจะด้วยเหตุผลเรื่องงานก็ดี เหตุผลด้านครอบครัวก็ดี อะไรก็แล้วแต่ จะเป็นการห่างกันแค่ในระยะเวลาสั้นๆ และสำหรับคู่รักที่รอคอยการมีทายาท ซึ่งเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนแห่งความรัก ก็มีโอกาสสูงที่การรอคอยของท่านนั้นจะสิ้นสุดลง มีโอกาสที่ชาวราศีพฤษภคู่รักสามีภรรยาจะสุขสมหวัง มีเกณฑ์ที่ท่านจะสมปรารถนาในเดือนนี้สูงมาก และสำหรับคนโสดที่ถือว่าไม่พูดไม่ได้เลยในตอนนี้ ท่านอย่าได้มองข้ามคนใกล้ตัวเด็ดขาด ซึ่งบางครั้งความรักที่ตามหา รักดี รักแท้ ก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม เหมือนเส้นผมบังภูเขา มีโอกาสที่ตัวท่านนั้นจะได้รักดีๆ พบเจอกับรักจริง รักแท้ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในการตามหาคนรักของท่าน แต่ก็ขอให้ท่านอย่าได้ลืมคนใกล้ตัว มีโอกาสที่ความรักที่ท่านตามหานั้นอยู่ใกล้แค่เอื้อม และสำหรับด้านสุขภาพของชาวราศีพฤษภ ในเดือนกุมภาพันธ์ ชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ ขอให้ท่านให้ความสำคัญกับการพักผ่อน หาเวลาพักผ่อน ให้เวลากับตนเอง ตัวท่านนั้นค่อนข้างที่จะตรากตรำทำงานหนัก ชาวราศีพฤษภนั้นทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำ หากตัวท่านนั้นต้องการที่จะทำอะไรแล้ว ก็จะทำอย่างเต็มที่ จนกว่าจะประสบความสำเร็จ ซึ่งในข้อนี้อาจจะทำให้ตัวท่านนั้นเจ็บป่วย เกิดจากการพักผ่อนไม่เพียงพอ อาจจะล้มหมอนนอนเสือเลยก็ได้ ก็ขอให้ท่าน แบ่งเวลาให้ดี แบ่งเวลาส่วนตัว แบ่งเวลาพักผ่อน เชื่อว่าชาวราศีพฤษภหากแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงในจุดนี้ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างจะดีอย่างแน่นอน สำหรับเดือนนี้ ภาพรวมเกณฑ์ดวงชะตาชาวราศีพฤษภ ดวงชะตาของท่านนั้น ดีในหลายๆเรื่อง ดีในหลายๆด้าน นอกจากตัวท่าน ที่ทำให้เกิดเรื่องราวดีๆ ส่วนหนึ่งก็จะเกิดจากพื้นฐานดวง ที่ในตอนนี้ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภนั้น ค่อนข้างที่จะตั้งหลักปักฐานได้เลยทีเดียว หลายสิ่งหลายอย่างเป็นใจให้กับท่านยิ่งนัก ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในช่องคิดดี มีพลังบวก Channel ผมเชื่อเหลือเกินว่าหากคุณผู้ฟังยังยึดมั่นและเชื่อมั่นในการทำความดี สิ่งดีๆย่อมเกิดขึ้นกับตัวผู้ฟังอย่างแน่นอนครับ สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ร่ำรวยเป็นเศรษฐีกันทั่วหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ